ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับอยู่กับการอัปเดต patch เนาะนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือนมิถุนายนนะครับว่าวันนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีส่วนของอาการอัปเดตเนื้อเรื่องนะครับ ก็เป็นเป็นอาเป็นโหมดเนื้อเรื่องโหมดสุดท้ายนะครับอ่าเรียกว่าเป็นบทสุดท้ายดีกว่าเนาะนะครับสำหรับอ่าโหมดเนื้อเรื่องของ จี จี โอ นะครับตอนนี้ก็อ่าได้สิ้นสุดเนื้อเรื่องไปแล้วนะครับ ก็เนื้อเรื่องภาคหน้าเนี่ยคงจะเป็นของ เอ แอล โอ นะครับก็คือเป็นของยูกินั่นเองนะครับ ก็ถามว่าผมเล่นผ่านยังผมก็เล่นผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมที่สังเกตอ่าตรง mission ก็ได้นะครับ ที่มันขึ้นเลขสองเนาะแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็จะมีการอ่าเรียกว่าเป็นการ reset นะครับการ login นะครับประจำวันก็คือมันจะมีของของขวัญมาให้นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถอ่ากดรับได้ที่ quest นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่เรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของอาการอัปเดตเนื้อเรื่องนะครับของทางอ่าภาค จี จี โอ นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเนื้อเรื่องก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการเล่นจบไปแล้วแหละนะครับ ก็อ่าอยากจะบอกว่าเจอเดทกันสามตาติดเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็อ่าถามว่าเดทกันเก่งไหมไม่เก่งเลยนะครับ ไม่มีความเก่งไม่มีความอะไรเลยนะครับสำหรับเดทกันนะก็อ่าเป็นอ่าเป็นตัวละครที่แบบว่า parry โคตรง่ายอะ <laughs> นะสำหรับเดทกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ก็เมื่อท่านผู้ชมผ่านเนื้อเรื่องหมดแล้วนะครับเพราะท่านผู้ชมก็จะได้ฉายาตรงนี้มานะครับ ซึ่งฉายาตรงนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมอ่าผ่านโหมดอ่าโหมด story ที่ สิบสาม กับ สิบสี่ นะครับสำหรับอ่าเนื้อเรื่องของ SAO นะครับ หรือว่าโหมดเนื้อเรื่องของ จี จี โอ นั่นเองนะครับ ก็อ่าโหมดเนื้อเรื่องหน้านะครับ ก็จะเป็นเป็นของ เอ แอล โอ นะครับ ก็จะเป็นของ U ไอของยูกินะครับกับอาซึนานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอกดรับก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ก็เมื่อท่านผู้ชมกดรับนะครับ มันจะอยู่ในอ่าเรียกว่าน่าจะไม่อยู่ในกล่องจดหมายมั้งนะครับ น่าจะนะ โอเคนะครับ ก็มันก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับอ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับผมอ่านี่นี่นี่เห็นไหมนะครับ ก็มันก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับอ่ะก็ให้ท่านผู้ชมเลื่อนมาหาเอาได้นะครับ ก็ส่วนทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมเนี้ยนะครับ เป็นทีมเนี้ยแหละนะครับ ในการผ่านเนาะก็ทำเออคือมันก็ผ่านง่ายอยู่นั่นแหละนะครับนะ โดยที่ไม่ต้องใช้นอนเมดเลยนะครับถามว่าก็ง่ายดีเนาะอันนี้ก็เป็นเพจที่ผมผ่านมาแล้วนะครับถามว่าเล่นโหมด hard ยังครับยัง <laughs> ยังไม่เล่นนะครับ คือโหมด hard อ่ะคือเราสามารถเอ่อไปเคลียร์ตอนไหนก็ได้นะครับสำหรับสำหรับโหมด hard นะครับก็อ่ เสียงหลงอีกแล้วนะครับ ก็อ่าส่วนการอัปเดตถัดไปก็เป็นการอัปเดตส่วนของอ่า การล็อกอินนะครับ ก็การล็อกอินก็จะถึงเดือนหน้าเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงเดือนหน้าเลยนะครับ ของก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็เป็นการแจกเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ส่วนการอัปเดตอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีการอัปเดตแค่นี้นะครับสำหรับ patch วันนี้นะครับ ก็เป็น patch ที่เรียกว่าเงียบมากนะครับ เงียบจนซะเออแบบว่าอ่าคนเขาอยากจะเลิกเล่นกันนะครับ ก็สำหรับ patch นี้นะครับ ก็อ่าไอที่ผมไปสำรวจสถิติการเล่นมานะ คือผู้เล่นส่วนมากนะครับ คนไทยเขาอ่ามักจะเลิกเล่นกันเกือบหมดแล้วนะครับ ส่วนอ่าคนญี่ปุ่นก็ยังมีเล่นอยู่บ้างนะครับ ส่วนอ่าตอนเนี้ยนะครับ คนญี่ปุ่นคือเขากำลังรออยู่ว่าเออแบบเกมเนี้ยเมื่อไหร่จะอัปเดตตู้มานะครับ เพราะว่าอ่าใครที่ได้ดูจากเมื่อวานนะไอช่องช่องหลักอ่าหรือว่าช่อง Official ของเกม เอส เอ โอ เนี่ยคือ มึงมาเยอะมากเลยนะไอเกม เอ ไอ เอส เนี่ยคือแบบเหมือนกับแบบเหมือนกับแบบตัดหน้าเกมเนี่ยนะท่านผู้ชมครับก็อ่าคือผมขอบอกคำนี้เลยก็แล้วกันนะ ถึงเกม เอ ไอ เอส มันจะอัปเดตมาเยอะสักเท่าไหร่นะ ถ้าสมมติคนเขาไม่ชอบเล่นเกมเล่นเกมแนวนั้นน่ะเขาก็ ไม่ไม่ไปเล่นกันหรอกนะครับ ถึงคุณจะอัปเดตอะไรเยอะแยะนะ โอเคเนาะนะครับ ก็อ่าสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็ก็แล้วกันนะครับ คือก็ขี้เกียจจะบ่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอ่าถ้าบ่นไปแล้วเนี่ยคือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับนะโอเคเนาะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOMD ไว้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับซื้อเกมครับผมบ๊ายบายจ้า